สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 13 กันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาเซต1คน3ของฤดูกาลกันแล้วนะครับโดยเป็นการกลับมาหลังเบรกทีมชาติหนสุดท้ายในปีนี้ด้วยนะครับอย่างนี้ก็จะ run ยาวๆเลยในเกมแฟนตาซีนะครับก็มี Boxing Day รออยู่ด้วยนะครับเราต้องเน้นกันหน่อยละครับการจัดทีมในช่วงนี้ซึ่งทีมในสัปดาห์นี้ของผมเป็นอย่างไรแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็เอาสรุปมารวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับนะเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวีคที่ 12 ทีมของผมทำไปทั้งหมด 70 คะแนนนะครับก็ได้ทั้งซาร่าแล้วก็คุนย่าทำผลงานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหลักๆเลยก็กัปตันซาร่าต่อเนื่องด้วยนะครับเลยคะแนนพุ่งพรวดเลยในช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ดีเลยตั้งแต่ wild card 10 มานะครับทีมถูกตัวก็2คนนี้นะครับที่ผลงานเป็นที่ประจักษ์เลยนะครับซาร่าคุนยาส่วนกองหลังก็ได้กาเบรียลที่มาแทนกวาดิโอใน week ที่ผ่านมาที่ผมเปลี่ยนไปนะมาได้ clean sheet ได้ถูกจังหวะพอดีนะครับบวกกับเดวิดรายาที่มีอยู่แล้วตั้งแต่เกม week 6นะครับก็นั่นแหละครับมาสักที clean sheet อาร์เซนอลนะครับหลังที่ถือว่าเจ็บช้ำกันมาเยอะนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเราถือทั้งเกมกับเลสเตอร์เซาแธมป์ตันที่คาดหวังว่าจะทำได้มากกว่านี้แต่ก็เก็บไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ได้โอเดการ์ดกลับมาอะไรก็ดูทำให้ทีมนิ่งขึ้นแล้วก็เบรกทีมชาติหนนี้กลับมาเนี่ยก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับสำหรับทางอาร์เซนอลก็หวังว่าจะมีตามมาอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกคะแนนที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นซอนเฮงมินนะครับทำไป6คะแนนจาก1แอสซิสต์วันที่เจอกับซิตี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคเลย โดย น่าเสียดายหน่อยที่ตอนแรกเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นซาก้าก็ได้นะครับซึ่งทำไป12คะแนนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่7คะแนนไม่ใช่ช่องว่างที่มากมายอะไรนักนะครับ ก็คงจะถือต่อไปนะครับสำหรับซอนเฮงมินเพราะว่าสัปดาห์นี้โปรแกรมก็ยังง่ายอยู่นะครับส่วนจุดอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายและที่ทำคะแนนทีมผมนะครับ โดยจุดที่ถือว่าน่าผิดหวังหน่อยก็คงจะเป็นฟูลแลมนะครับเพราะว่าเปิดบ้านเจอกับวูฟแล้วฟอร์มของฟูลแลมช่วงก่อนเจอกับวูฟเนี่ยค่อนข้างดีกว่าด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าทางฟูลแลมเนี่ยไม่สามารถ คว้าเก็บได้สักแต้มเลยนะครับแล้วพ่ายแพ้ไปแบบยับเยินซึ่งราอูล คิมิเนสเนี่ยมีโอกาสทองในเกมด้วยนะครับแต่ยิงไปชนคานถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยก็ถือว่าเป็นคนที่ผมอาจจะต้องบอกลาใน week นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในสไลด์ถัดไปนะครับส่วนแอนเดอร์เซนเนี่ยก็ตอนแรกผมตัดสินใจเอาลงกับอัตนูรี่เนี่ยว่าจะเอาใครลงดีนะครับซึ่งผมเอียงไปทำเจ้าบ้านสุดท้ายก็ได้น้อยกว่านูริ2คะแนนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้ช่องห่างที่สวิงขนาด10คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าวิธีการคิดเนี่ยถูกต้องแล้วแต่ผลการแข่งขันเนี่ยมันผิดคาดไปเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรหนึ่งจุดเช่นกันส่วนพินนอกนะครับก็ค่อนข้างเกินคาดเลยนะครับ กับการไปเยือนเอฟเวอร์ตันแล้วช่วงก่อนนั้นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเสียประตูค่อนข้างมากมากนะครับแต่ก็ถือว่าพวกเขาไปเก็บ clean sheet ได้ถึงกูดิสันพาร์คเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในสัปดาห์นี้ผมเอาเขาลงไหมนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับที่ผมในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยในอันดับ ranking นะก็ขยับขึ้นมาอยู่ top ล้านได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับโดยขึ้นมาอยู่ที่ 900,000 จาก1ล้าน4นะครับเป็นสัปดาห์ที่ได้ลูกศรเขียว5 week ติดต่อกันนะครับก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วครับหลังที่ยื้อ wild card มากด game week 10เนี่ยก็ดูเป็นการตัดสินใจที่ดีมากขึ้นนะครับ โดยก็สัปดาห์นี้นะครับผมก็มี4 free transfer นะครับโดยตัดสินใจใช้ 1 โดยเปลี่ยนตำแหน่งกองหน้านะครับจากลาอูคิมิเนสไปเป็นเจาเปโดรนะครับเพราะว่าจากโปรแกรมนะครับเล่นตรงนี้เลยลาอูเจอกับสเปอร์นะครับส่วนเปโดรเนี่ยเจอกับไซแฮมตันแล้วเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้ว perform แล้วด้วยสำหรับเปโดรตั้งแต่หายเจ็บกลับมานะครับเลยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า transfer ผมเหลือเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนได้ชิวๆเลยนะครับแล้วค่อนข้างที่จะเห็นพ้องต้องกันว่ามันควรมากๆเลยที่เปลี่ยนนะครับก็1จุดตรงนี้ส่วนผู้เล่นคนอื่นนะครับ จุดสนใจในสัปดาห์นี้คือผมกัปตันพาวเมอร์นะครับผมมองว่าซาร่าพาวเมอร์เนี่ยในสัปดาห์นี้สามารถกัปตันได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็คิดว่าจบ deadline แล้วเนี่ยน่าจะสูสีกันด้วยนะครับในแง่ของ EO ซึ่งผมมองว่าทางพาวเมอร์เนี่ยผมซื้อโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับเจอวิลล่านะครับที่ถือว่าค่อนข้างที่จะล้าจากบอลยุโรปแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังค่อนข้าง drop ลงมาพอสมควรแล้วนะครับพาวเมอร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยความจริงก็ควรจะมีประตูเช่นกันนะครับถ้าไม่ติดว่ามาดูเอเก้ไปบล็อกลูกยิงของเขานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะโชคร้ายไปนะครับคงจะกลับมาทำได้ดีขึ้นในสัปดาห์นี้แล้วก็น่าจะมีประตูสำหรับพาวเมอร์ในมุมของผมนะครับโดย cap พาวเมอร์ก่อนซาร่านะครับเพราะว่าซิตี้ถึงฟอร์มตกในช่วงหลังมาก็จริงนะครับแต่พวกเขาก็เจอลิเวอร์พูลทีไรย่อมเป็นเกมที่ค่อนข้างสุดมันแล้วก็ไม่ง่ายของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับเลยคิดว่าเปลี่ยนกัปตันใน week นี้น่าจะโอเคอยู่นะครับแล้วก็น่าจะสูสีมากๆจะเลือกใครก็ไม่ผิดระหว่างซาร่าพาเมอร์นะครับแล้วแต่วิจารณญาณความชอบของแต่ละทุกคนเลยนะครับ ส่วนจุดอื่นในทีมของผมสัปดาห์นี้นะครับมาไล่ตั้งแต่กองหลังเลยประตูลาย่าเหมือนเดิมนะครับข้างหลัง3คนที่ผมเลือกเนี่ยเป็นกาเบรียลยืนพื้นในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ตัดสินใจถอดเฟอร์กิลฟันไดกับแอนเดอร์เซนที่โปรแกรมยากทั้งคู่ออกไปนะครับโดยผมอ้างอิงจากเปอร์เซ็นต์ clean sheet ของร็อบทีนะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นหลักเวลาเลือกผู้เล่นลงสนามนะครับโดยกาเบรียลเนี่ยมากกว่าเพื่อนอยู่แล้วจากสไลด์นะครับที่ 42% ส่วนทางพินนอกเนี่ยก็เป็นที่ 2 ตามมาในสัปดาห์นี้นะครับเจอกับเลสเตอร์เปิดบ้านนะครับก็ 31% ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับส่วนอีกจุดตัวที่3นี่แหละครับที่ผมชั่งใจอยู่ว่าจะเป็นอัตนูรี่กับเฟอร์กิลฟันไดในตอนแรกนะครับแต่พอมาดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เปอร์เซ็นต์ clean sheet โอกาสมี 24 นะครับส่วนวูฟมี 19 ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยพอๆกันนะครับเลยตัดสินใจว่าใช้รยานอัตนูรี่ตรงที่ว่ามีลุ้นในเกมบุกตลอด 90 นาทีมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นวิงแบ็กแล้วบางเกมเนี่ยยืนไปปีกซ้ายได้ด้วยซ้ำไปนะครับเลยคิดว่าใช้ตรงนี้น่าจะมีความสนุกในการดูฟุตบอลมากกว่านะครับแล้วก็คิดว่าในการลุ้นเกมรุกเนี่ยนูรี่น่าจะมีโอกาสมากกว่าฟานไดที่น่าจะขึ้นมาลุ้นโหม่งอย่างเดียวนะครับก็เลยเอาไว้สำรองในเกม week นี้ไปนะครับส่วนแอนเดอร์เซนก็ถือว่าเข้าใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขานที่เข้าใจเพราะว่าเจอสเปอร์ในเกม week นี้ นะครับส่วนแดนกลางเนี่ยก็ถือว่าโปรแกรมดีกันทุกคนในตัวรุก8ตัวเนี่ยผมคิดว่า ผมตามแผนที่วางมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับซาร่าเจอแมนซิตี้ก็จริงแต่ผมคิดว่าเนี่ย ด้วยฟอร์มการเล่นของซาร่าฤดูกาลนี้ก็น่าจะมีประตูหรือไม่ก็แอสซิสต์เนี่ยสักอย่างน่าจะมีได้ในเกมนี้อยู่นะครับพาวเมอร์ก็อย่างที่พูดไปแล้วว่าเป็น candidate กัปตันนะครับซอนฮึงมินนะครับจะเปลี่ยนเป็นซาก้าก็ได้นะครับความจริง transfer เหลือแต่ผมคิดว่าไปเยือนเวสต์แฮมนะครับผมอยากได้ตัวที่เล่นในบ้านมากกว่านะครับโดยส่วนตัวของผมเลยก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนซอน week นี้ที่เจอฟูลแลมในบ้านเนี่ย ออกไปมันก็กระไรอยู่นะครับแต่คิดว่าเก็บไว้ต่อแล้วก็ไปพิจารณาสัปดาห์หน้าอีกทีที่จะออกไปเยือนบอร์นมัธดีกว่านะครับแม้ว่าสเปอร์อาจจะลูกผีลูกคนก็ตามนะครับกับฟอร์มฤดูกาลนี้ที่ เจอทีมใหญ่เนี่ยเก่งตามเลยนะครับแต่พอเจอทีมเล็กเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับวันจะแพ้อิปสวิชก็แพ้เอาดื้อๆเลยนะครับหวังว่าเกม week นี้ซอนจะสามารถทำอะไรกลับมาได้เป็นประตูหรือแอสซิสต์บ้างนะครับช่วงที่ผม wild card มาเนี่ยก็ได้เป็นแอสซิสต์มาเรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่มีประตูสักทีสำหรับซอนนะครับคิดว่าเป็นตัวฉีกที่ถือว่าน่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ส่วนอีกหนึ่งจุดกองกลางก็เอ็มบูโมนะครับเจอเลสเตอร์ความจริงเนี่ยในแง่ของเปอร์เซ็นต์ EV ในกัปตันเนี่ยผมคิดว่าพอๆกับพาวเมอร์เลยนะครับเป็นอันดับ2ตามพาวเมอร์นิดเดียวเองผมคิดว่าก็ความจริงเนี่ยคนสามารถเลือกกัปตันเขาได้ด้วยนะครับถ้าไม่มีพาวเมอร์เนี่ยแต่ผมส่วนตัวแล้วคิดว่าชอบการกัปตันเป็นพรีเมียมมากกว่านะครับก็เลยไม่ได้ใส่แบบ vice กัปตันไว้ที่เอ็มบูโมแต่ใส่ไว้ที่ซาร่าแทนนะครับก็เนี่ยเป็นวิธีการเล่น strategy แล้วแต่คนเลยนะครับ ส่วนในหน้า3คนเนี่ยก็คุณย่ากับวูดเป็นโปรแกรมที่ผมวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บก็ลงตามสูตรนะครับคุณย่าเจอบอลมัดส่วนวูดเจออิปสวิตเปโดก็เอามาเจอไซแฮมตันนะครับส่วนสำรองก็ใส่เป็นมอร์แกนโรเจอร์ไปที่จะเจอกับเชลซีนะครับภาพรวมเกม week นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคิดว่าจากหน้ากระดาษเนี่ยมันดูดีมากๆเลยนะครับในตำแหน่งผู้เล่น8คนของผมใน week นี้ ก็หวังว่าผลการแข่งขันจะสามารถ เข้าทางทีมของผมนะครับแล้วก็ให้อันดับเขียวต่อไปได้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆน่าจะจบด้วยลูกศรเขียวได้ใน week นี้นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คลิปนี้ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็อย่าลืม deadline กันด้วยนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ย เป็น เป็น deadline วันศุกร์นะครับประมาณเวลา 1:30 นะครับก็อย่าลืมเผลอไปว่าเป็น deadline วันเสาร์กันนะครับทุกคนแล้วก็ขอให้จบด้วยลูกศรสีเขียวกันด้วยทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่หากฟังมาถึงนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดเวลาขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ